สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Toze Channel นะครับผม กับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดตอนนี้ผม อ่านั่งเครื่องจาก สนามบินดอนเมืองนะครับ มาสนามบินอุบลนะครับ ก็ ตรงนี้นี่ ที่เป็นโค้งกว้างๆอย่างนี้ ช่วงนี้น่าจะเป็นของแม่น้ำมูลแล้วล่ะครับ นั่นหมายถึงว่าอีกนิดเดียวก็จะเข้าเมืองแล้วนะครับ ใกล้เมืองเข้าไปทุกทีทุกทีนะตรงนั้นถ้าผมจำไม่ผิดได้เป็นหาดคูเดือ นะครับผมโอ้โหมีเงาเครื่องบินผ่านด้วยนะครับ นี่ครับนี่ครับเงาเครื่องบินผ่านด้วย นะครับ มีเสียงซาวแท็กด้วยครับ เด็กร้องไห้ระงมมาเลยทีเดียว นะครับ ใช่ครับอีกไม่กี่อึดใจครับ ก็จะได้กลับมาอุบลอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมข้างหน้านี้ครับเป็น เอส ซี จี Home นะครับแล้วก็ไทยวัสดุนะครับแสดงว่าตรงนั้นเป็นเซ็นทรัลนะครับ นี่ครับเซ็นทรัล ใช่ครับนั่งเครื่องเครื่องจะผ่านเซ็นทรัลก่อนวัดนี้สวยมากครับ และมีอีกวัดหนึ่งนกคล้ายๆวัดพระธาตุพนม นะครับผม นะ เพราะว่าสนามบินอุบลจะใกล้เมืองมากๆนั่นหมายถึงว่าก่อนจะถึงสนามบินเขาจะผ่านเมืองก่อน นะครับตอนนี้ก็อยู่เขตเมืองอุบลแล้วนะครับเทศบาลนครอุบลราชธานี นะครับผม อีกนิดเดียวครับไก่ซี่ฮอดแล้ว ใกล้จะถึงแล้วนะครับ และในที่สุดครับก็ถึงจนได้ครับผมตรงนั้นครับพระธาตุหนองบัวนะครับ มีโลตัสด้วย อ่าถึงแล้วครับผม โอเคครับ มาฮอดแล้วเด้อ สนามบิน อุบลราชธานีนะครับ สนามบินอุบลราชธานีท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีครับ นี่ครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วไว้พบกันในช่วงต่อไปกับอุบลโฟกัส โฟกัสที่อุบลนี่แหละครับ ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ